อันนี้เราก็ลบตัวเดิมออก คลิกที่ตัวหนังสือแล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar แล้วตัวหนังสือที่เราสร้างใหม่มาวางนะครับ จากนั้นนะครับกด Ctrl V เพื่อเพจมานะครับ แล้วก็มาวางตรงใต้ของ เราก็สามารถที่จะปรับมาปรับแก้ไขได้นะครับ โดยกดหน้าต่างของ Property กด Ctrl หนึ่ง นะครับ และเลือกตัวความสูงนะครับ ไปที่ Text แท็บของ Text แล้วเลือกตัว Height นะครับ ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า เพื่อเท่ากับตัวอย่างนะครับ เราก็สามารถปรับหรือจะเปลี่ยนเป็น layer ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแท็บของ Toolbar นี้นะครับ เปลี่ยนเป็น layer สีอื่นก็ได้นะ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ตัวของบอกสถานะของเครื่องชื่อไฟล์ และก็วันเวลาที่ปริ้นเนี่ยไปอยู่ในตัวของ Head หรือ Title Box ตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ Copy แล้วไปวางในตัวบล็อกตัวนี้ได้นะครับ โดยกด Ctrl Shift C นะครับ แล้วกดใกล้ๆตัวหนังสือตัวนี้ แล้วก็เลือกตัวหนังสือคลิกขวาครั้งหนึ่ง แล้วเราดับเบิลคลิกที่บล็อกตัวนี้นะครับ ก็จะเข้าไป Reference Edit ก็คือแก้ไขบล็อกแล้วกดปุ่มโอเคครับ อันนี้เราก็ลบตัวเดิมออก คลิกที่ตัวหนังสือแล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar แล้วตัวหนังสือที่เราสร้างใหม่มาวางนะครับ จากนั้นนะครับกด Ctrl V เพื่อเพจมานะครับ แล้วก็มาวางตรงใต้ของกรอบนี้นะครับ เพื่อที่จะมองเห็น ส่วนตัวนี้นี่คืออยู่ด้านนอกนะครับ จะเป็นสีจางๆเท่ากับ text นะครับ สีเบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ เป็นสีแดง ตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับทำการเซฟบล็อกตัวนี้นะครับ โดยกดปุ่มตัวนี้นะครับ Save Reference Edit แล้วกดปุ่มโอเคครับ ส่วนตัวนี้เราก็ลบไปนะครับ คลิกไฮไลท์แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar ตัวนี้ก็จะไปฝังอยู่ในตัวบล็อกที่เพื่อนใช้แต่ละหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดหน้าอื่นนะครับ โดยกด copy นะครับ กด Ctrl Shift C แล้วก็คลิกจุดอ้างอิง แล้วก็คลิกที่กรอบ คลิกขวาครั้งหนึ่ง เราไปรูปที่ผมทำไว้นะครับ อ่า แล้วกดเลือกสี่เหลี่ยมนี้ก่อน ลบไปก่อนนะครับ แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar แล้วกด Ctrl V ครับ แล้วก็วางนะครับ ตัวของที่บอกสถานะเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ lib ตัวนี้นะครับ ก็คืออยู่ไดรฟ์ C นะครับ ตามไฟล์ที่เพื่อนๆเซฟ แล้วก็อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของผม และอยู่หน้าเดสก์ท็อป แล้วก็ชื่อไฟล์ แล้วก็เป็นวันที่ที่จะปริ้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆลองปริ้นไปสักรอบแล้วก็จะเป็นตัวหนังสือที่จะบอกวันที่ปริ้น แล้วก็เวลาที่ปริ้นได้นะครับ